โอเคครับวันนี้ช่องพี่เกมเราจะไปเล่นเกม Summer in Mara ใน part ที่ สามสิบเก้า นะครับ โอเค นี่ลดไปยังเนี่ย อืม น่าจะลดแล้วนะครับ โอเคครับ ไปทำ quest กัน มี quest ไปหาแซมมี่นะครับ ไปถามเรื่อง อ่าเขาเรียกอะไรนะ คริสตัลทรงกลมนั่นนะครับ แล้วก็มีจดหมายนะครับ ที่ต้องเอาไปส่งที่ถ้ำแห่งความรักนะ ผมนึกออกแล้วครับ ว่ามันอยู่ที่ไหน เดี๋ยวพาไปดูนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ไปหาแคปเบ็ดเอาเหรียญอะไรสักอย่างไปให้นะครับ ไป อืม ไข่เรายังไม่ต้องใช้นะ มีของเยอะมากเลย เปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อยไหม โอเคมา เปลี่ยนแม่งกลางบ้านเลยนะ <laughs> อ่า อีกตัวหนึ่งยังหาไม่เจอนะ เอาสีขาวบ้างแล้วกัน อันนี้อะไรดีวะ อืม สีขาวกระเป๋าที่เหมาะ อันนี้แล้วกัน โอเค <laughs> ไม่เห็นจะเหมาะเลย แต่ก็ไม่เป็นไร เอาไป น้องหมู อ่ะ อยากออกนะเอาไป เอาออกออกออกไป ขี้เกียจเดินตามเว้ย เออ โอเค หกสิบอันละ เอาไปขายบ้างดีกว่า น่าจะได้กำไรน่าดูนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะครับ ไป อืม น้องแพะ แพะ ได้ยัง โอเค อ่ะ น้องหมา เฝ้าดีๆด้วย เอาไป อืม ตัวดำเมี่ยมใช่ เรียบร้อย น่าจะอีกทีหนึ่งถึงจะได้นะครับ โอเค ทีนี้ก็ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ มีอะไรให้เตะไหม มันเดินสิงต้นไม้ได้เลยล่ะ <laughs> โคตรเนียนนะ เล่นซ่อนแอบนี่ชนะใส ตรงนี้ไม่มีเลย โอ้ย มีเว้ย อืม ช็อกโกแลต หมดแล้วเมล็ดโกโก้ นกนางนวล เล่นไม่ได้เหรอ อืม ต้นกล้วย ต้นกล้วยที่เหมือนต้นมะพร้าว <laughs> ต้นกล้วยประเทศอื่นเขาเป็นอย่างนี้กันหรือไงวะ เออ โอเค ไปกันดีกว่า นา เราต้องไปไหนวะอันนี้ถูกแล้ว ต้องกลับไปหาชามี่ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปถ้ำแห่งความรักนั่น มาดูกันว่าชามี่เขาจะว่าไงครับ เผื่อเขามีคริสตัลนะ ผมจะได้เก็บครบแล้วนะครับ เท่าไหร่นะ สี่อันใช่ไหม ตอนนี้ได้มาหนึ่ง เอ้ย ได้มาสองแล้วจาก ที่มีอยู่แล้วหนึ่ง แล้วก็จากที่ อ่า เอเลติงอีกหนึ่งนะครับ นานจังวะเนี่ย งาโหลดแผนที่โคตรนาน <sighs> โอ้โห กว่าจะมาพระคุณ เกาะหายไปไหนวะเนี่ย โอเคมาละ อืม เกาะเบลเลอร์หายไปได้ยังไงเล่า บายครับ เอาไปให้ครับเป็ดก่อนแล้วกัน ไหนๆก็เจอก่อนแล้ว เอาเหรียญมาให้ ไง เอา เนี่ย หนูเอาไอ้นี่มาให้คุณ ไหนวะ เอ่อ นี่ไง ฮัลโหล อ้าว อืม เอามันต้องสร้างเหรอ มันมีให้สร้างเหรอ เดี๋ยวดูดิ อืม นึกก็เอามาให้สิ ไหนวะ น่าเหรียญ เหรียญ เหรียญไหนอ่ะ มีให้สร้างใช้ค้อนเหรอวะ ไม่ใช่ มาสร้างตรงนี้ไม่ได้ มันให้สร้างเหรอ อืม ทำไงอ่ะ ก็ในเมื่อมันไม่มีให้ผมคราฟอ่ะ นี่ไง โอ้โหตา โอ้โห ใช้ของแพงเอ้ย ธงโจรสลัด เอ้ย น่าสนใจ อันนี้น่าสนใจสุดๆ มา โอเค งั้นก็ต้องไปสร้างที่บ้านสินะ ที่นี่คงสร้างไม่ได้นะครับ งั้นไปก่อนแล้วกัน นึกว่าเอามาให้สิ อย่า นะผมจะทำอะไรนะ โอเค ไปคุยกับชามี่ก่อนนะครับ บนหอประภาคาร ทำไมต้องไปอยู่ไกลด้วยกันไม่รู้ เออ เฮ้ยอ่ะเออกระดงกระไดทางคงทางขึ้นเขาไม่เดินกันหรอก เดี๋ยวดูตรงนี้หน่อยเซมีปุ๋ยให้เก็บไหมเมื่อวาน เมื่อวานใช่เมื่อวานเลย part ที่แล้วใช้ไปเยอะ มาเหมือนจะไม่มีนะครับ ไม่เป็นไร ไม่เอาก็ได้ เดี๋ยวดูก่อน เอาเรื่องสำคัญก่อน ดูคริสตัลก่อนนะว่าเขาจะมีหรือเปล่า ถ้าไม่มีแล้วมันไปอยู่ที่ไหน ทำไมเขาถึงไม่พูดถึงกันเลย ทั้งชามี่ทั้งดันนาเลย อืม ดอกไม้เอาสักหน่อยแล้วกัน อืม มา เป็นไงบ้างกับพวกโจรสลัดอะ ก็ไม่เป็นไงหรอก
เอิ่ม
หนูคิดว่าหนูทำให้เขาเชื่อได้แล้ว เยี่ยมไปเลย เราต้องการความช่วยเหลือทั้งหมดที่เราพอจะหาได้นะ อืมหนูอยากจะถามเกี่ยวกับจดหมายที่ฮาคุส่งมา จดหมายอันไหนเหรอ
อืม
อืมตอนที่หนูเจอคุณนะคุณพูดถึงจดหมายอยู่ฉบับหนึ่งอะ หนูสงสัยว่ามันมีอะไรเขียนถึงหนูบ้างไหมเออใช่ หืมฉันเหรอ ไม่นะ ฉันคิดว่าไม่มีนะ แต่คิดว่าเอามาให้ดูหน่อยสิ อืม ฉันเห็นเอลิสอยู่ที่นี่อีกแล้วนะ มันก็อยู่ตลอดอะแต่คุณจะไปคุยกับอาคาจินนะ
อือหือ
เอ่อ อ๋อ ไอ้พวกเอลิสนั่นมันไปหาเธอครับเมื่อตะกี้นี้ จริงเหรอ ใช่แล้ว อืม มันอาจจะเร็วกว่าที่เราคาดไว้ งั้นหนูจะไปหาเธอ อืม แล้วไอ้สรุปยังไม่เจอเหรอไอ้คริสตัลทรงกลมนั่นน่ะ ที่คุณไม่มีล่ะ คุณไม่นึกหน่อยเหรอว่าจดหมายมันเขียนอะไรไว้ โอเค ไปหาอาคาจินนะพวกเอลิสมันไปหาเธอนะครับ เราต้องไปคุยหน่อยครับว่ามันโน้มน้าวใจเขาหรือยัง เดี๋ยวแอปเปิล เก็บไว้ครับ เอาไว้ให้น้องหมาที่บ้านนะครับ เรามีหมาเลี้ยงแล้วนะครับ อืม ไม่รู้ทำอะไรก็ไม่ได้ด้วย เล่นแล้วก็ให้อาหารอย่างเดียว อืม แต่มันเฝ้าแกะให้เราเนี่ย ก็โอเคอยู่นะ ไงอาคาจิน หนูมีสอง quest มาให้คุณน่ะ เอ่อ quest แรกหนูยังไม่ได้ทำ หนูลืม หนูไม่ได้ลืมหรอก หนูกะจะมาที่นี่ก่อน นึกว่าแบบเออพอทำเสร็จแล้วคงจะให้ไปหา แต่มันไม่ใช่ ต้องมาหาที่
อืม
เอ่ออาคาจินพวกเอลิสมากวนใจคุณหรือเปล่า
Hmm.
เอ่อพวกนั้นมันดูหัวร้อนตลอดเวลาเลยนะ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ถูกชะตาเอาซะเลย <laughs> เธออยากรู้ว่าฉันจะขายโรงตีเหล็กนี่ไหม ฉันน่ะ อืม ก็ยังไม่อยากจะตอบนะ ฉัน เอ่อ อารมณ์ไม่ดีสุดๆเลยล่ะ ใครเหรอ เออ ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ โคอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อ ลิติโอ เอามาด้วยเหรอ ไปอยู่ที่ไหนวะ อืม ไงโคอา โทษทีนะที่ฉันไม่ได้ออกมาก่อนหน้านี้น่ะ ใช่ ถ้าออกมาหนูน่าจะเห็น เออ คุณมาทำอะไรที่นี่เหรอ
Hmm.
อืม ดูเหมือนเขาจะไม่กล้าออกไปที่เกาะนะ พิทลี่ มินลี่ ทิลลี่นะ เป็นน้องสาว เออ และฉันก็ เออ หวังว่าฉันจะไม่ได้กลับมาที่นี่อีกนะ คนนั้นทำให้ฉันหวาดกลัวเหลือเกิน
Hmm.
อืม อืม เห็นได้ชัดว่าเขาคงทำไม่ดีกับนายไว้ตอนเด็กไว้สินะ อ๋อ และเขาก็คงยังกลัวอยู่นะ นั่นเป็นเหตุผลที่เขามักจะ มาเจอที่เรือนะครับ หรือก็มาซ่อนตัวอยู่ที่นี่แทน โถ่เอ้ย ลิติโอผู้น่าสงสาร อย่าห่วงฉันเลยนะ
Hmm.
อืม บางทีนาโฮกับแคปเป็ดน่าจะบอกเธอได้นะ เกี่ยวกับปัญหาพวกเอลิสนั่นน่ะ อืม อืม ฉันได้ยินนะว่าเธอไปที่นั่นก่อนหน้านี้นะ ขอบคุณมากอาคาจิน สงสัยก็ต้องไปวนคุยกันทั้งเกาะเลยนะมั้งเนี่ย ไปถามนาโฮกับ อ่า แคปเบ็ดนะครับ เกี่ยวกับไอ้พวกเอลิสชั่วร้ายนั่นนะครับ ทางไหนวะ ทางนี้เดี๋ยว อื แม่ ทำอะไรอ่ะ อืมระวังไหม้อีกเหรอ โอเคครับไป ที่ท่าเรือนะครับ ตรงนี้อยู่ไหม ยังอยู่อีกเหรอ นี่ไม่คิดจะไปไหนกันเลยใช่ไหมเนี่ย หาไปไล่ซื้อ ที่ชาวบ้านเขา อืมเจ้าพวกชั่วร้ายคิดจะมายึดเกาะนี้อย่างนั้นเหรอเดี๋ยวฝันไปเถอะถ้าข้ายังอยู่ที่นี่ เมื่อไหร่จะเดินถึงวะเนี่ย มันไม่มีอะไรเลยเหรอตรงเนี้ยอย่างเกลือครับ ไอ้กล่องใหญ่นี่ผมเห็นนานแล้วมันทุบไม่ได้เหรอโปกไม่ได้ด้วยเหรอ <sighs> โอเคใครมาทำกระไดไว้อันสักติดเดียว เฮ้ยอ้าว เมื่อไหร่จะเปิดเนี่ยไอ้โรงเนี่ย มีอู่ต่อเรือไว้ทำไมฟะ นาโฮ สวัสดีนาโฮ สวัสดีเจ้าหนูเป็นไงบ้าง ไม่เป็นไงหรอก หนูมีเรื่องจะถามคุณหน่อย ก็ดีนะ เอ่อหนูมีอะไรอยากจะถามคุณน่ะเกี่ยวกับพวกเอลิส ที่มันมาที่นี่นะ อ๋อผู้หญิงผมสีม่วงนั่นล่ะสินะ มันสีม่วงเหรอ อืมของคนนั้นแหละ ใช่ เธอเคยมาที่นี่อ่ะเมื่อนานมาแล้ว อืมแล้วเธอต้องการอะไรเหรอ เธอต้องการจะซื้อทั้งหมดนี่เลยฉันแล้วเธอเสนอราคามากมายเลยนะ แต่ที่นี่ไม่ได้มีเอาไว้ขายเราสร้างทั้งหมดนี่นับปีเลยนะ กับคับเบ็ดน่ะ เราเดินทางกันบ่อยมากๆเลย แล้วก็อยู่ด้วยกันเสมอที่ ดอสนี่ อืมมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครเจอเป็นคนแรก เออมันคือบ้านเราโอ้ โอเคงั้นก็ดีแล้ว เธอค่อนข้างเป็นพวกขี้อวดนะ และเธอบอกว่าอืม คุณจะได้เห็น ครั้งหนึ่งในเมืองทางใต้ฉันต้องการที่จะต่อราคาผักของฉันเอาแกเล่าเรื่องแก คิวดอทที่เข้าร่วมกับฉันนั้นแย่มากๆเลย ซึ่งทำให้ฉันกลัวมากเลยนะในตอนนั้นน่ะอืม แค่ต่อราคาผักเนี่ยนะ แต่ครับเบ็ดเขาไม่ได้ถูกเอ่อ ข่มขู่อะไรเลยไม่เลย อืมเขามองไปที่เธอที่ดวงตานั้น แล้วก็บอกราคาที่เราต้องการถึงสามรอบเชียวนะ เธอฟังโดยไม่กระพริบตาเลย ใครฟะ และในที่สุดมันก็จบอะไรนะ เออไม่มีอะไรหรอกมันก็แค่
おい。
เออพวกเขาแน่ใจเป็นแบบนั้นเหรอนะ อืมขอบคุณที่เล่าแล้วกันนะ เออเขาไปคุยกับชายหนุ่มที่อยู่ในคฤหาสน์นั้นด้วยนะอืม ฮะอากิล่าน่ะเหรอใช่แล้วล่ะ อ๋อ เอลิสอาจจะไปที่นั่นบางทีตอนนี้อาจจะเข้ากันดีอยู่เลยก็ได้นะ
อะ
งั้นหนูจะรีบไปเลย อืมไปคุยอากิล่าต่ออีก ทำไม quest มันยาวจังวะเนี่ย อืมหรือมันจะจบโอเคหวังว่ามันจะจบนะ ถ้ามันจะจบแล้วก็เราทำ quest นี้ให้มันผ่านใน part นี้เลยดีไหม อืมพี่สาว quest หมดแล้วทำอะไรไม่ได้ บลาก็หมดแล้วซื้ออะไรกินหน่อยไหม
อ๋อ
มีอะไรกินบ้างไหมครับนา
อ๋อ
อาหารแพงที่หาย ไม่เอาแล้ว โอเคไปหาคจินก่อนคุยอะไรกันเหรอ มีเรื่องไม่บอกหนูเหนื่อยเอาหาอะไรกินมาหาอะไรกินของจริงนะทีนี้ กินอะไรดีกว่า อืมอะไรให้โภชนาการดีมากอย่างเช่นนี่ สวยครับเต็มปิบไปเดินได้ทั้งวันมา เออไหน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 นะคุยกับเอริก้าหน่อยแล้วกัน เรื่อง
อืม
อ้าว หืมอะโถไอ้กูมาทีไรปิดทุกทีเลยบ้าเอ้ย หวังว่าอากิล่านายจะยังไม่ปิดบ้านนะ น่าจะเปิดดึกๆนะนายอ่ะ ธนาคารมันปิดไวจังวะปกติเขาปิดกัน เออก็ถูกนะเนี่ยบ่ายสามครึ่ง <laughs> แล้วเป็นเราเป็นพวกตื่นช้าเราจะไปธนาคารทีแม่งปิดเนี่ยอะไรวะ เออเขาไม่เปิดกลางคืนบ้างเหรอ
Hmm.
อืมคุณยินดีที่จะจ่ายหรือเปล่าล่ะ จ่ายแล้ววะ
อืม
อ้าว อยู่นี่แหละแน่นอน มาทำอะไรที่นี่ล่ะครับ เรามีสำรองจ่ายเสมอนั่นแหละ งั้นก็ทั้งหมดที่คุณมี <laughs> ไอ้หมอนี่
Um.
รับรองว่าเป็นสถานที่ตกแต่งบ้านของเธอได้อย่างยอดเยี่ยมแน่นอน อืมนี่ไม่ใช่เครื่องประดับนะคะท่าน อืม ท่านอาศัยอยู่บนดาวที่น่าสังเวชแบบนี้ได้ยังไงกัน อืมตอบตามตรงนะ ฉันก็ไม่ได้รังเกียจเท่าไหร่หรอกนะ และฉันก็ไม่ได้สนใจ ทัศนคติของเผ่าพันธุ์เราเท่าไหร่ด้วย คุณเป็นหนึ่งในพวกขุนนางที่ไม่ยอมก้าวหน้าละสินะ อืม
Oh.
ฉันเชื่อในความสงบส่วนตัวของฉันละกันนะ ที่เหลือฉันก็ไม่สนอะไรแล้วอืม ช่างไร้สาระจริงๆงั้นธุรกิจของเราคงจบแค่นี้
Ah.
ลาก่อน ไงอากิล่าเธอต้องการอะไรเหรออืม
อืม
ควานี่เธอแอบฟังอยู่เหรอมันไม่สุภาพเลยนะอ้าว หนูไม่ได้แอบฟังแค่หนูมาพอดี ใช่ <laughs> ยอมรับมันอย่างนี้เลยล่ะ เธอต้องการหินลิตกาต้าที่พบเมื่อนานมานี้ไหม
Oh.
อืมมันเป็นเกลียวแล้วก็วงกลมใหญ่ๆฉันคิดว่ามันมีอะไรจารึกเอาไว้ด้วยนะ ฉันมักจะทำสำเนาข้าวของของฉันเอาไว้เสมอเลยนะ
Uh.
อ่ามันต้องใช้เงินมากเลยแต่ถ้าแต่ฉันก็ขายให้เธอได้นะถ้าเกิดต้องเธอต้องการอ่ะ คุณให้หนูฟรีๆไม่ได้หรือไง <laughs> พวกไอริสที่ชั่วร้ายนั่นมันมารบกวน หรือเปล่า ฉันชอบที่ไปรบกวนพวกเอลิสเอ่อฉันชอบที่ไปป่วนพวกมันมากกว่านะ
Uh.
แต่ฉันก็อยากจะซื้อช้อนกับส้อมใหม่ด้วย หนูหวังว่ามันจะไม่แพงนะ เอาไหนราคาเท่าไหร่โอ้โหเกือบพัน ไม่เอาขึ้นไปสักบาทหนึ่งเลยล่ะ เอามา เอานี่เอาไปได้มาแล้ว กระตัง
Uh.
อืมเป็นธุรกิจที่น่ายินดีจริงๆเลย ฉันหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับเธอนะ มันดูเหมือนนิดหน่อยฮะ เกลียวบนประตูของหนูน่ะ อ่าได้มาแล้วครับกับราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท เอาไปให้ชามี่สำรวจดูนะครับ และเจ้าเจ๊ใหญ่นั่นไปไหนละ แม่มาคุยแล้วพอเข้าปุ๊บเจอปั๊บ ปทำอะไรแถวนี้เหรอเดินวนไปวนมาอยู่เนี่ยแหละนี่อะไรอะ โถ่ไอ้มองไกลๆนึกว่าเห็ด อืมทำไมมีแค่สิบสองอันเองอะ เราเอาไปทำอะไรหมดวะไงน้องก็ต่อยเอามันมุดดินได้ด้วยสุดยอดเลยกระต่ายหรือตุ่นเนี่ย <laughs> ยังอยู่ไหม ไม่อยู่แล้วตอนเย็นไปอยู่ไหนซะล่ะ อืมอันนี้ต้องการเออ เออขอเพชรดีๆหน่อยโหได้แต่หิน มา แชมมี่ไปคุยกับคนรอบหมู่บ้านมาเลยกว่าจะได้มา เออ ขายด้วยไม่ได้ไปฟรีๆเนี่ยเออชามี่อากิล่าให้สิ่งนี้หนูมาไม่ได้ให้ซื้อมา เออพวกเอลิสน่ะสนใจเกี่ยวกับสัญลักษณ์พวกนี้ด้วยนะนะ อืมมันเป็นสัญลักษณ์ของมาลานะ มันเป็นไสยศาสตร์เก่านะนะอืม มีซากปรักหักพังมากมายที่มีสัญลักษณ์นี้อยู่ ขอฉันไปตรวจสอบดูสักหน่อยจะได้รู้ว่าเราควรจะหาอะไร ฉันจะไปบอกเธอนะถ้าเธอถ้าฉันรู้แล้ว เยี่ยมเลย สรุปก็ยังไม่ได้ล่ะ ดูเหมือนว่า ฉากจบของเกมนี้เราจะเป็นแค่ความฝัน ว้าไงบู อ่า คุณทำให้หนูตกใจนะ อยู่ๆก็โผล่มาโทษทีนะแต่ว่านี่มันเป็นเรื่องด่วนมาก อืมมันด่วนยังไงล่ะไหนว่ามาสิ อืมเราควรจะบอกเธอไหม คุยกับใครเนี่ย ฮะใช่ใช่เหรอ <laughs> ฮะอย่าอายไปเลยหืม หืมหืม come on อ่า เธอต้องไปที่ศาลเจ้าของมาลาและทำการถวายข้าวของ อืมตรงไปที่น้ำพุศักดิ์สิทธิ์เลยนะ เราจะเฝ้าดูเธออยู่เมื่อเธอ มีของมาถวาย เอ่อโทษทีนะแต่ว่าตอนนี้หนูไม่ว่าง โคอาเธอไม่เข้าใจเหรอ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก
Um.
เธอต้องทำมัน เออก็ได้ก็ได้บูแค่ตอนนี้นะ หืมดูเหมือนเธอไม่อยากทำเลยนะ ใช่ใช่ฉันรู้ฉันรู้มึงคุยกับใครเนี่ยใช่ฉันเห็นแล้วนะ เอ่อคุณคุยกับใคร
Ah.
ไปเจอกันที่ศาลเจ้าแล้วกันนะ วิญญาณของมาลาต้องการเธอ ส่วนใหญ่ก็เป็นสัตว์ที่สงบสุขดีนะ
Hmm.
เงงั้นเหรอ เมื่อเธอได้เจอพวกเขาเธอจะรู้เองว่าต้องทำยังไง ฉันจะไม่รบกวนเธอหรอกนะถ้าเกิดว่าเธอกำลังยุ่งอยู่นะ
Ah.
เธอเข้าใจใช่ไหม เข้าใจละเดี๋ยวไปนะ ไปที่น้ำพุเออไม่ใช่อ่าศาลเจ้านะครับ ศาลเจ้าเนี่ย โอเคสถานที่ตรงนี้ใช่ไหม นึกว่าเกาะอื่น มันมีหลายศาลเจ้านะครับ เออเออเออสวย อืมโอเคเขาบอกว่าเจอสัตว์อะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนสถิตอยู่ที่นั่นนะครับ เขาว่าให้เราไปดูนะครับโอเคไปดูก็ไปดูวะ มามันจะเป็นตัวอะไรก็ช่าง มันคงไม่มีอะไรที่ทำให้ฉันตกใจได้ อีกแล้วหรอนะ อืมน้องกระตุย เอาไปเลี้ยงได้ไหมถ้าเกิดเป็นสัตว์สเตฟว่าไงเพื่อนไม่ได้เจอกันนานเลย กระรอกสีฟ้าน่าจะกระรอกแหละผมว่านะ หูมันเป็นรูๆด้วย <laughs> ดูชัดๆยังไงก็เอเลี่ยนชัวร์ๆไหน งาไม่เห็นมีอะไรเลยเว้ย อ่า อ่าหุยวาร์ปมาได้เหรอบรูอืมแต่ฉันคิดว่า
Ah.
เธอไม่เห็นอะไรแปลกๆเหรอ ความจริงก็คือ อืมไม่เห็นนะ หนูไม่รู้ว่าหนูยังมีสติดีอยู่ไหมเนี่ย <laughs> ทำไมล่ะ
Ah.
อืมพวกเขาเป็นวิญญาณของมาลาไหนฟะ พวกเขาต้องการจะอยู่กับเธอไม่เอา เธอพร้อมไหมไม่เจ้าผีมาหลอกกูพร้อมอะไรเหรอ อืมที่ต้องเผชิญกับชะตากรรมของเธอในมาลาอืม เวลาของผู้พิทักษ์มันใกล้จะมาถึงในไม่ช้านี้แล้วผู้พิทักษ์เหรอ จะ อืมไม่เป็นไรหรอกนะเพื่อนอ้าว นั่นไงตัวที่เกาะอยู่ที่แขน อืมเขาเป็นหนึ่งในพวกนั้นนี่พวกไหนฟะอ๋อรูปปั้นที่อยู่ในศาลใช่ไหม ใช่เขาเป็นพวกขี้อายมากเลยนะ เขาเดินมากับฉันระยะหนึ่งแล้วนะทำไมฉันไม่เห็นล่ะครับ จะจะ อืม พวกเขาอาจจะแปลกๆไปหน่อย พวกเขาต้องทำบางสิ่งบางอย่างให้กับมาลานะ อืมก็เป็นศาลเจ้าให้คนเคารพบูชาไม่ใช่เหรอ แล้วพวกเขาต้องการให้หนูทำอะไรอ่ะ อืมก็แค่เป็นตัวของตัวเองนะ เข้มแข็งเข้าไว้โคอา เธอเป็นทายาทของผู้พิทักษ์อย่างแท้จริงหืมมันแน่อยู่แล้ว ใช่ขอบคุณมากเลยโบ อืมฉันจะบอกเธอให้นะ อืมเขาบอกว่าครั้งหน้าให้เอาขนมมาให้ด้วยหืม จัดไปไม่เอาแล้วเหรอกะหล่ำปีนะ <laughs> อืมแล้วก็ไปคุยกับชามี่ด้วยนะอ่าพวกวิญญาณนั่นรู้ทุกอย่างเลยหรือไงนะ อ่าโอเคน่าจะเสร็จแล้ว เดินวนเดินไปอยู่เนี่ยละกูอ่า ง่าอ่าขึ้นยังไงวะเฮ้ยโอ้โหไม่ไง อืม ขึ้นไม่ได้เหรอ อ่าไหนว่าจะไปกับหนูไง อืม สามตัวนะครับ อืมเหมือนเทพผู้พิทักษ์นะครับเป็น เอ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับโอเค เอาของหวานมาให้ด้วยนะครับอืม <laughs> เรื่องมากซะด้วยเทพ ทำไมตัวมันจุ่มลงไปข้างล่างวะ อืม โอเค งั้นผมขอตัดคลิปเอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันโอเคครับกันพาเดี๋ยวขอจบที่นี้ก่อนแล้วกันนะครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย มันเหมือนปลากระเบนบินได้นะ